ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าบูธของ Deeteesood บริการนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่า Deeteesood บริการนั้น มีอะไรมานำเสนอกันบ้างนะครับสำหรับในงานมหกรรมรถดีรถเด่นวันนี้คุณธนวัฒน์สุมิตรไพบูลย์ยืนอยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับคุณธนวัฒน์ครับครับ Deeteesood มีรถมากี่คันครับในงานนี้
เฉพาะในงานนี้เนี่ยนะครับเราเตรียมรถมาทั้งหมดประมาณ 20 กว่าคันนะครับผม
20 กว่าคันครับ
ครับผมมีทุกประเภทให้เลือกสรรแน่นอนครับผม
มีทั้งรถญี่ปุ่นรถยุโรปครบ
ครบครับแน่นอนครับผม
คันนี้ที่ผมยืนอยู่นี่เป็นรถอะไรยังไงครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อให้ตรงตามกับ คอนเซปต์งานนะครับของทางมหกรรมรถดีรถเด่นนะครับที่ประหยัดเงินประหยัดพลังงานเราก็เลยแนะนำเป็น Honda Accord 2.4 นะครับตัวท็อปนะครับแล้วก็ติดตั้งแก๊ส LPG เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงตามคอนเซปต์แน่นอนนะครับประหยัดเงินและประหยัดพลังงานด้วย
ซื้อไปใช้ได้เลยไม่ต้องไป
ใช้ได้เลยแน่นอนครับไม่ต้องจูนไม่ต้องอะไรเลย
ครับ มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับงานนี้บ้างครับ
สำหรับลูกค้าที่มา ภายในงานของเรานะครับผมเพียงแค่มาลงทะเบียน
ครับ ครับ
นะครับที่ บูธของ Deeteesood บริการนะครับคุณมีสิทธิ์รับทีวีสีทันทีนะครับ
ครับ
21 นิ้วโดยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย
ไม่ต้องจองรถไม่ต้องซื้อรถ
ไม่ต้องจองไม่ต้องอะไรเพียงแค่มาเขียนเฉยๆ
แวะมาหาเท่านั้นเอง
มาเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้แค่นั้นแหละ
ครับ ครับ แล้วก็ตอนเย็นที่จับฉลากอยู่ด้วยหน่อยนึงเพื่อแสดงตน
นะครับ ถูกต้องใช่แล้วครับแน่นอนครับแน่นอนนะครับคุณมีสิทธิ์ทันทีครับผม
ครับ นอกจากคันนี้แล้วมีคันอื่นๆพอที่จะแนะนำบ้างไหมครับ
นะครับเพื่อตรงตามคอนเซปต์งานจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากคันนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีเป็นนิสสันซันนี่นะครับก็ติดตั้งแก๊ส
ครับ
LPG เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับซื้อไปก็ใช้งานได้เลย
ครับ
นะครับประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดพลังงานตรงตามคอนเซปต์ปัจจุบันแน่นอนนะครับผม
ครับผมครับ ลูกค้ามาถ้าหากว่า ไม่พร้อมทางด้านการเงิน
ครับผม
ทาง Deeteesood ช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
เรามีทีมงานนะครับเป็น Financial Consultant นะครับผมใน
ครับ
การแนะนำให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าโทษนะครับพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะคุณอาจจะ มีปัญหาเรื่องประวัติหรือว่าอาจจะไม่มั่นว่าเอ๊ะจะออกรถได้หรือเปล่านะครับตรงนี้เรามีทีมงานที่ปรึกษาเกี่ยวกับทางด้านการเงินโดยเฉพาะนะครับให้คำปรึกษาเพื่อที่จะได้เลือกแหล่งเงินนะครับที่จะกู้ให้ถูกต้องนะครับตามคุณสมบัติของลูกค้า
ครับ ครับ
ครับผม
ครับครับถ้าอยากได้รถมาได้ครับในงานมหกรรมรถดีรถเด่นนะครับมาแวะที่ Deeteesood บริการนะครับ คุณไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเตรียมความอยากได้รถมาอย่างเดียวแล้วมาเลือกรถมีทุกระดับทุกชนิด
ครับผม
นะครับทุกอย่าง Deeteesood จะเตรียมไว้ให้คุณเดี๋ยวเราไปพบกันที่บูธต่อไปครับ
ขอบคุณครับ